ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้อง บ่ได้มาดนเนาะค่ะเนาะแต่ผู้เพิ่นว่าซับกินก็มีเด้อค่ะนี่เพิ่นมาเอาหน่อไม้นี่ แต่ว่าคือสิหมดหลาแล้วเนาะค่ะเนาะปล่อยได้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ สิได้ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้แม่นั่นก็มาอยู่ก่อไผ่เด้อค่ะ ทุกคน <laughs> มื้อนี้มาตักทายอยู่ก่อไผ่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้แม่นั่นก็มาอยู่ก่อไผ่เด้อค่ะ ทุกคน <laughs> มื้อนี้มาตักทายอยู่ก่อไผ่ค่ะสิได้แพร่พันธุ์หลายๆครับสิได้ทำ อันข้างพุทราต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้แม่นั่นก็มาอยู่ก่อไผ่เด้อค่ะ ทุกคน <laughs> มื้อนี้มาตักทายอยู่ก่อไผ่ค่ะ หน้าแปลงนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้องเอ้ยข่อยบ่มีทุนมีฮ้อนที่สิหว่านเขาเนาะสิได้พื้นที่อยู่ค่ะ แต่จักสิเฮ็ดจังไดเนาะค่ะ ว่าสิปลูกมันเนาะค่ะเนาะ ว่าจะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้แม่นั่นก็มาอยู่ก่อไผ่เด้อค่ะ ทุกคน <laughs> มื้อนี้มาตักทายอยู่ก่อไผ่ค่ะปลูกมันนะคะนี่ค่ะที่ได้อยู่ค่ะปลาหน้าแปลงนี่นะคะหน่อไม้ยังยั่งอยู่เด้อสวยงามมากเลยค่ะนี่ แมงเหมือนตักเต่านะคะ สีเหลืองก็มี สีแดงก็มีนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ มันเป็นแมงแกสีนะคะขึ้นว่าแมงอะไรนะคะโอ้ยเว้าแล้วเขาก็สิมาเอาของข่อยเมดก่อซะละ <laughs> บอกให้ข้าเจ้ามาเอาแล้วก็สิมาเอาเมดก่อเนาะพ่อใหญ่ โอ้ จังสี่กับโอ้ยเว้าแล้วเขาก็สิมาเอาของข่อยเมดก่อซะละ <laughs> บอกให้ข้าเจ้ามาเอาแล้วก็สิมาเอาเมดก่อเนาะพ่อใหญ่ โอ้ จังสี่กับค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ หนอเอ้ยหนอไผ่นี่ค่ะ นี่แม่งนี่หยังค่ะพี่น้องนี่มันมาก่อหนอไผ่เนาะค่ะนี่แม่งคือเตาไหมคะนี่ค่ะ มันมาขึ้นก่อไผ่เนาะค่ะ หนอใหม่ก็ยังมีพ่ออยู่ได้กินอยู่เด้อค่ะ พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาไปแกงเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้แม่นั่นก็มาอยู่ก่อไผ่เด้อค่ะ ทุกคน <laughs> มื้อนี้มาตักทายอยู่ก่อไผ่ค่ะค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ หนอเอ้ยหนอไผ่นี่ค่ะ นี่แม่งนี่หยังค่ะพี่น้องนี่มันมาก่อหนอไผ่เนาะค่ะนี่แม่งคือเตาไหมคะหนอบักใหญ่นะคะมื้อนี้มาชมก่อไผ่เด้อค่ะ เด้อทุกคนพี่น้องเอ้ย หนอไผ่หล่าแต่ก็พอได้กินเนาะค่ะเนาะเป็นกินซุ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็ออกบ่ได้เนาะค่ะเนาะ พอได้กินอยู่เด้อค่ะ ทุกคนก่อไผ่หนอไผ่อุ้ยบางนอนนี่ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้แม่นั่นก็มาอยู่ก่อไผ่เด้อค่ะ ทุกคน <laughs> มื้อนี้มาตักทายอยู่ก่อไผ่ค่ะ หน่อไม้ก็ยังมีอยู่ได้ค่ะ พี่น้อง นี่ผลงานที่ตัดแล้วเนาะค่ะเนาะ ผลงานที่ตัดเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ <laughs> ไปเรื่อยเนาะค่ะตัวนี้ยาวแล้วบินขึ้นไปสูงแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ทางนี้ก็พอได้กินเนาะค่ะ อีกกอหนึ่งใหญ่เนาะค่ะพี่น้องที่ตัดออกให้หมดนี่แหละจ้ะเพราะว่าอัน หน่อไม้ก็ยังมีอยู่ได้ค่ะ พี่น้อง นี่ผลงานที่ตัดแล้วเนาะค่ะเนาะ ผลงานที่ตัดเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ <laughs> โอ้ยเว้าแล้วเขาก็สิมาเอาของข่อยหมดก่อซะละ <laughs> บอกให้เขาเจ้ามาเอาแล้วก็สิมาเอาหมดก่อเนาะพ่อใหญ่ โอ้ จังสี่กับสิได้แพร่พันธุ์หลายๆครับสิได้ทำ อันข้างพุทราต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะ สิเอาไปเฮ็ดห่านพุทราเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แปลงนี่ตัดบ่ทันได้แล้วค่ะ แต่นอกอใหญ่อีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ ปล่อยให้เพิ่นบินขึ้นไปไปเรื่อยเนาะค่ะ ตัวนี้ยาวแล้วบินขึ้นไปสูงแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ทางนี้ก็พอได้กินเนาะค่ะ อีกกอหนึ่งใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง ที่ตัดออกให้หมดนี่แหละจ้ะเพราะว่าอัน หน่อไม้ก็ยังมีอยู่ได้ค่ะพี่น้อง นี่ผลงานที่ตัดแล้วเนาะค่ะเนาะ ผลงานที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ <laughs> นี่เบิ่งค่ะนี่ ปื๊ดพอขึ้นไปตะเลียงมันหักตัวตะเลียง แน่ นอบักใหญ่แม่แน่ มันสิเป็นกอได้บ่นั่นหักแล้วนะ สิได้แพร่พันธุ์ได้หลายครับสิได้ทำ อันข้างพุทราต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะแม่นั่นบ่น่าสิซับไปเลยค่ะน่าเสียไว้เป็นกอเนาะ จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ โอ้ยเว้าแล้วเขาก็สิมาเอาของข่อยหมดก่อซะละ <laughs> บอกให้เขาเจ้ามาเอาแล้วก็สิมาเอาหมดก่อเนาะพ่อใหญ่ โอ้ จังสี่กับ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้แม่นั่นก็มาอยู่ก่อไผ่เด้อค่ะ ทุกคน <laughs> มื้อนี้มาตักทายอยู่ก่อไผ่ค่ะ โอ้ยเว้าแล้วเขาก็สิมาเอาของข่อยหมดก่อซะละ <laughs> บอกให้เขาเจ้ามาเอาแล้วก็สิมาเอาหมดก่อเนาะพ่อใหญ่ โอ้ จังสี่กับค่ะนี่ค่ะ มันมาขึ้นก่อไผ่เนาะค่ะ หน่อไม้ก็ยังมีพ่ออยู่ได้กินอยู่เด้อค่ะ พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาไปแกงเด้อค่ะนี่เบิ่งค่ะนี่ ปื๊ดพอขึ้นไปตะเลียงมันหักตัวตะเลียง แน่ นอบักใหญ่แม่แน่ มันสิเป็นกอได้บ่นั่นหักแล้วนะ อุ้ยอ่อนซอดหลายพี่น้อง บ่ได้มาดนเนาะค่ะเนาะแต่ผู้เพิ่นว่าซับกินก็มีเด้อค่ะนี่เพิ่นมาเอาหน่อไม้นี่ แต่ว่าคือสิหมดหลาแล้วเนาะค่ะเนาะปล่อยได้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ สิได้สิเอาไปเฮ็ดห่านพุทราเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แปลงนี่ตัดบ่ทันได้แล้วค่ะ แต่นอกอใหญ่อีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ ปล่อยให้เพิ่นบินขึ้นไปหน้าแปลงนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้องเอ้ยข่อยบ่มีทุนมีฮ้อนที่สิหว่านเขาเนาะสิได้พื้นที่อยู่ค่ะ แต่จักสิเฮ็ดจังไดเนาะค่ะ ว่าสิปลูกมันเนาะค่ะเนาะ อันน่ะว่าจะเฮ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้อง บ่ได้มาดนเนาะค่ะเนาะแต่ผู้เพิ่นว่าซับกินก็มีเด้อค่ะนี่เพิ่นมาเอาหน่อไม้นี่ แต่ว่าคือสิหมดหลาแล้วเนาะค่ะเนาะปล่อยได้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ สิได้แพร่พันธุ์ได้หลายครับสิได้ทำ อันข้างพุทราต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้แม่นั่นก็มาอยู่ก่อไผ่เด้อค่ะ ทุกคน <laughs> มื้อนี้มาตักทายอยู่ก่อไผ่ค่ะมื้อนี้เบิ่งค่ะนี่ ปื๊ดพอขึ้นไปตะเลียงมันหักตัวตะเลียง แน่ นอบักใหญ่แม่แน่ มันสิเป็นกอได้บ่นั่นหักแล้วนะ นี่เบิ่งค่ะนี่ ปื๊ดพอขึ้นไปตะเลียงมันหักตัวตะเลียง แน่ นอบักใหญ่แม่แน่ มันสิเป็นกอได้บ่นั่นหักแล้วนะ หน้าแปลงนี่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้องเอ้ยข่อยบ่มีทุนมีฮ้อนที่สิหว่านเขาเนาะสิได้พื้นที่อยู่ค่ะ แต่จักสิเฮ็ดจังไดเนาะค่ะ ว่าสิปลูกมันเนาะค่ะเนาะ อันว่าจะปีเบิ่งค่ะนี่ ปื๊ดเพิ่นขึ้นไปตะเลียงมันหักตัวตะเลียง แน่ นอบักใหญ่แม่แน่ มันสิเป็นกอได้บ่นั่นหักแล้วนะ หน้าแปลงนี่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้องเอ้ยข่อยบ่มีทุนมีฮ้อนที่สิหว่านเขาเนาะสิได้พื้นที่อยู่ค่ะ แต่จักสิเฮ็ดจังไดเนาะค่ะ ว่าสิปลูกมันเนาะค่ะเนาะ อันว่าจะนี่ค่ะ นี่ค่ะ มาเอาไม้ไผ่เนาะค่ะเนาะมาเอาไม้ไผ่เพื่อไปทำ ข้างพุทราเนาะค่ะเนาะ ฝนตกรถกับเขามาบ่ได้พี่น้องเอ้ยได้แพร่พันธุ์ได้หลายทับสิได้ทำ อันข้างพุทราต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะแม่นั่นบ่น่าสิซับไปเลยค่ะน่าเสียไว้เป็นกอเนาะ จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เด้อไปเรื่อยเนาะค่ะตัวนี้ยาวแล้วบินขึ้นไปสูงแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ทางนี้ก็พอได้กินเนาะค่ะ อีกกอหนึ่งใหญ่เนาะค่ะพี่น้องที่ตัดออกให้หมดนี่แหละจ้าเพราะว่าอัน โอ้ยเว้าแล้วเขาก็สิมาเอาของข่อยหมดก่อซะละ <laughs> บอกให้เข้าเจ้ามาเอาแล้วก็สิมาเอาหมดก่อเนาะพ่อใหญ่ โอ้ จังสี่กับเสี่ยวไปเฮ็ดห่านพุทราเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แปลงนี่ตัดบ่ทันได้แล้วค่ะ แต่นอกอใหญ่อีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ ปล่อยให้เพิ่นบินขึ้นไปมันสวยงามมากเลยค่ะนี่ แมงเหมือนตักเต่านะคะ สีเหลืองก็มี สีแดงก็มีนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ มันเป็นแมงแกสีนะคะขึ้นว่าแมงอะไรนะบ่ได้บ่ได้เนาะค่ะเนาะเออพอได้กินอยู่เด้อค่ะ ทุกคนก่อไผ่เนาะไผ่อุ้ยบางนอนโอ้ยเว้าแล้วเขาก็สิมาเอาของข่อยหมดก่อซะละ <laughs> บอกให้เข้าเจ้ามาเอาแล้วก็สิมาเอาหมดก่อเนาะพ่อใหญ่ โอ้ จังสี่กับแม่นั่นบ่น่าสิซับไปเลยค่ะน่าเสียไว้เป็นกอเนาะ จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เด้อปลูกมันนะคะนี่ค่ะที่ได้อยู่ค่ะปลาหน้าแปลงนี่นะคะหน่อไม้ยังยั่งอยู่เด้อค่ะ พี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ หน่อเอ้ยหน่อไผ่นี่ค่ะ นี่แม่งนี่หยังค่ะพี่น้องนี่มันมาก่อหน่อไผ่เนาะค่ะนี่ นี่แม่งคือเตาไหมค่ะหน่อบักใหญ่นะคะมื้อนี้มาชมก่อไผ่เด้อค่ะ เด้อทุกคนพี่น้องเอ้ย หน่อไผ่หล่าแต่ก็พอได้กินเนาะค่ะเนาะเป็นกินซุ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็ออกไป หน่อไม้ก็ยังมีอยู่ได้ค่ะ พี่น้อง นี่ผลงานที่ตัดแล้วเนาะค่ะเนาะ ผลงานที่ตัดเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ <laughs> หน่อบักใหญ่นะคะมื้อนี้มาชมก่อไผ่เด้อค่ะ เด้อทุกคนพี่น้องเอ้ย หน่อไผ่หล่าแต่ก็พอได้กินเนาะค่ะเนาะเป็นกินซุ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็ออกไปเบิ่งค่ะนี่ ปื๊ดเพิ่นขึ้นไปตะเลียงมันหักตัวตะเลียง แน่ หน่อบักใหญ่แม่แน่ มันสิเป็นกอได้บ่นั่นหักแล้วนะ นี่ หน่อไม้ก็ยังมีอยู่ได้ค่ะ พี่น้อง นี่ผลงานที่ตัดแล้วเนาะค่ะเนาะ ผลงานที่ตัดเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะมาเอาไม้ไผ่เนาะค่ะเนาะมาเอาไม้ไผ่เพื่อไปทำข้างพุทราเนาะค่ะเนาะ ฝนตกรถกับเขามาบ่ได้พี่น้องเอ้ยปลูกมันนะคะนี่ค่ะที่ได้อยู่ค่ะปลาหน้าแปลงนี่นะคะหน่อไม้ยังยั่งอยู่เด้อแม่นั่นบ่น่าสิซับไปเลยค่ะน่าเสียไว้เป็นกอเนาะ จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อบ่ได้เนาะค่ะเนาะ พอได้กินอยู่เด้อค่ะทุกคนกอไผ่เนาะไผ่อุ้ยบางนอนนี่แม่นั่นบ่น่าสิซับไปเลยค่ะน่าเสียไว้เป็นกอเนาะ จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ หนอเอ้ยหนอไผ่นี่